ผมขอสั่ง5เที่ยวครับ น้องจะเอา5เที่ยวเลยเหรอ โอ้โห นี่เอาโทรศัพท์แม่มาเล่นหรือเปล่าครับเนี่ย ขออนุญาตเลยละกันนะอุ๊ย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 มีรถขุดด้วยนี่รถขุดอะไรครับเนี่ย ซูมิโตโม่นะครับผม ว้าวน้องขอสั่ง5เที่ยวเลยเหรอครับเนี่ย ซูมิโตโม่ SH2
เฮ้ยเขาสิตกวะน่ะ
ฮะบะตกดอก โอ้โห
ขุดไปลึกๆเห็นหน้าได้บ่
โอ้เฮ้ยทำไมบุกี้มันเล็กจังอย่างเงี้ย นี่ครับใครที่ขอมาเดี๋ยวผมส่องช่องให้ดู <laughs> ขออนุญาตเลยละกันเอ้าทำไมมันเป็น YouTube วะอ๋อ เพราะว่าทำไมเป็น YouTube อ๋อมันอยู่ใน Google Chrome นี่หว่า เราไม่ได้อยู่ในไอ้นี่ ไหนดูดิมีอะไรกันบ้างโอ้มีรถขุดเล็กเลยเว้ย โอ้เดี๋ยวพี่ส่องนะน้องชาย สั่ง5เที่ยวงั้นเหรอ โอ้รถดำดีเว้ย โอ้ รถขุดก็ดีว่ะต้องยกรับ มี YouTube Short ด้วยนะครับโอ้รถปูนอะไรมันโอ้ยลิขสิทธิ์ไปเอาโอเคขอสั่ง5เที่ยวใช่ไหมแต่ว่ามันเยอะไปอ่ะเนาะมันเยอะเกินไปอ่ะแต่ผมเอาสักเที่ยวหนึ่งได้ไปละ เที่ยวหนึ่งก่อนละกันเนาะท่านผู้ชมเนาะเที่ยวหนึ่งก่อนละกันไปดูเกมโอเคตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเอาจอยก่อนละกันนะ ขออนุญาตเลยละกัน นี่เดี๋ยววันนี้เอารถคันนี้ไปแล้วกันนะครับครับมันถ้าแน่จริงแซงให้ได้ดิครับว่าซะ สีเขียวๆเหมือนกันนะไม่รู้ว่าเป็นหางของมันหรือเปล่านะครับ อีซูซูนะครับผมเปิดไฟได้ไหมโอ้ ละการสร้างเลย ยอดสุดยอดสุดยอด อันนี้คืออะไรวะ เฮ้ยมีมองข้างเหมือนรถคันนั้นเลยว่ะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะไปเอาผมคิดว่าพ่วงข้างหลังเนี่ยมันไม่ใช่ของคันนี้แน่เลย <laughs> คิดว่านะ อันนี้มันจอดจริงปะเนี่ยเฮ้ยอันนี้จอดจริงนะท่านผู้ชมอันนี้จอดจริงแต่ว่าข้างนอกมันไม่จอดตามอ่ะเนาะ มันจอดจริงนะครับ แล้วผมจะพับเวลาผมจะพับ ไอเนี่ยมันพับยังไงพับล่มอ่ะ มาติ๊กตรงนี้อ่ะ โอเคได้เลย โอ้พับบังฝุ่นก็ได้เว้ย ตอนนี้บังฝุ่นล้นแบบไม่ผิดกฎหมายแล้วนะท่านผู้ชม แต่ในเกมเราไม่ผิดนะครับบุ๊บบังฝุ่นขยับปะเนี่ย ไม่ได้ขยับนะครับ เวสั่ง5เที่ยวใช่ไหม เดี๋ยวพี่จัดให้1เที่ยวน้องชาย สั่ง5เที่ยวได้1เที่ยวอ่ะมัน5เที่ยวมันไม่ได้มัน5เที่ยวมันไม่ได้ มันหลายคลิปเกิน มัน1คลิปมันไม่ได้หรอก1คลิปอ่ะ มันใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะ5เที่ยวนะ ก็สมมติว่าเที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่5แล้วกันเนาะ สมมติว่าเที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่5นะครับผม มีเพลงอะไรวะคันนี้ โอ้วัยรุ่นทำทรงเฉย เปิดไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เอาแล้วถ้ามันเป็นแดนมันก็ไม่ติดดีกว่าเนาะถ้ามันเป็นแดนอะเนาะ ขออนุญาตเปิดไฟนะ โอ้นี่ไฟต่ำครับ <laughs> ต่ำจัดๆเลยอะไฟหลีนะครับผม โอ้ยแวะเอาฟืนสักหน่อยไหม เอาฟืนสักหน่อยไหมท่านผู้ชมเฮ้ยอันนี้คืออะไรอะ ว้าวโอ้โหสามารถปิดได้โอ้โห ยอดเลย option โคตรดีว่ะ ยกไม่ขึ้นว่ะท่านผู้ชมต้องเอารถขุดว่ะ รถขุดมันก็ยากยากเนาะท่านผู้ชมเนาะใครอยากดู JCB ก็ไปดูช่อง Taylor Excavator ได้นะครับผมJCB 220นะครับใครอยากดู JCB 130 ก็ดูช่องนี้ได้นะครับเดี๋ยวจะอัดลงอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ อีกลัวตรงนี้จังเลยกลัว ผมกลัว ใครแม่งโทรบอกวะ ใครแม่งโทรบอกให้เรามาส่งวะเนี่ยโอ้โห กุ๊กกุ๊กใครมันร้องวะเนี่ย ใครแม่งบอกให้เรามาส่งวะแม่งน่ากลัวชิบหายเลย โอเคน้องชายสั่งดิน5เที่ยวใช่ไหมเที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่5แล้วนะครับ เที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่5แล้วผมซูมหน่อยละ กันเนี่ย เที่ยวนี้เที่ยวที่5แล้วนะครับ พี่ส่งให้เอาจริงไงพี่ส่งให้น้องแล้วแบบ พี่ส่งให้น้องไปประมาณ 4-5 เที่ยวแล้ว4เที่ยวแล้วอันนี้เป็นเที่ยวที่5นะครับเฮ้ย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 อะไรวะเนี่ยเฮ้ย เอาเฮ้ย เฮ้ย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 อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หยุดดิเฮ้ย อะไรวะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยว มึง เอ้าไอ้นี่ก็ตีเนาะ ปืนยิงได้ไหมเนี่ยโอ้โหถ้าเป็นใน Red Dead หรือ GTA จะตายไปแล้วนะเนี่ยบอกไว้ก่อนนะถ้าจะซ่าขนาดนี้นะแม่ มึนชิบหายเลย ไปไปไปท่านผู้ชม ก็วันนี้น้องเขาสั่ง5เที่ยวแล้วเที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่5แล้วนะครับผม5อีแล้วนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวให้รถขุดตักให้แล้วกันเนาะ อันนี้เป็นดินสต็อกนะท่านผู้ชม ก็เป็นดินสต็อกนะครับผมเราไม่ต้องให้รถขุดหรอกเราเนี่ยขุดเองเลย <laughs> ขุดเองเลยละกัน นี่มันต้องพนกคนนี้ โอเค อุ้ยทำไมมันไม่เต็มอ่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ มันไม่เต็มอ่ะ เย่ มีคนคอมเมนต์อุ้ยไฟแตกแล้วบ้างนี่ผมว่าเนี่ย มีคนคอมเมนต์บอกว่าให้เล่นมุมมองภายในทั้งคลิปเลยวะว่าซานท่านผู้ชม ไปครับเฮ้ยโอ้โหติดอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยไอ้นี่ทำไมมันไม่ออกวะไอ้ตรงกลางเนี่ย ไอ้เนี่ยไอ้รูปบวกตรงกลางเนี่ย กุ๊กกู ไอ้มันปุ่มอะไรวะยกดัมเหรอ ผมไม่แน่ใจว่ากดแล้วมันจะทำอะไรนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเอาผ้าใบคลุมก่อนแล้วไปจอดตรงนี้ซะด้วย กลัวจังเลยกลัวจังเลย ผ้าใบคลุมก่อน เอานี้ไม่มีให้ติ๊กเหรอ โอ้โห ป๋ากิจจัดให้ อันนี้ไม่มีผ้าใบคลุมคือพ่วงสองพ่วงนี้มันคนละอย่างกันนะท่านผู้ชม คนละตัว ไปเลยจ้าผีหลอกไปเลยนะ แม่งเอ้ยผมว่าผีโทรเรียกเราแน่ๆเลยวันนั้นอ่ะใครยังไม่ดูคลิปไปดูได้นะครับท่านผู้ชม มันหลอกให้เรามาส่งตอนกลางคืนอ่ะแล้วมันชิ่งอ่ะ ผมก็ไปดิครับผมวิ่งดิรออะไรเรียกหาเจ้าของไม่ตอบ เรียกหาเจ้าของเงียบกริบอ่ะ วิ่งดิครับผมรออะไรครับผม วิ่งอย่างเดียวเลย ขึ้นรถได้จวดเลยผมจวดเลยอะ ตังตึงไม่เอาแล้วเดี๋ยวค่อยเอารถขุดมาขุดคืนนะครับผม เดี๋ยวเอารถขุดมาขุดคืนออกมาประมาณสัก 6-7 โมงเนาะมาเช้าๆกลับสัก4 โมงนะครับผม อย่าอยู่นานครับ ทำไมรถมันอืดอย่างนี้วะเนี่ย อันนี้อืดจริงนะเนี่ยอันนี้อืดจริงนะ เนี่ยผมกดสุดแล้วนะอันนี้อืดจริงนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปทางนี้มันอาจจะอ้อมหน่อยแต่ทางมันดีเนาะก็ไปเถอะนะทางลูกลังนี่หว่าทางนี้ โอเคครับส่งดินให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าน้องชายนะครับผมนี่ ขอยัดแซงนะ ขอยัดแซงรถปูนนะ ขอยัดแซงรถเก๋งนะ5 ประตูนะ โอ้ย4 ประตูนี่หว่า ขอยัดเลี้ยวนะ เอ้ยเบรกไม่อยู่ ขอยัดชนปัง นี่เลย ขอยัดใช้เป็นเบรกนะ เกียร์ไปเลยครับผมท่านผู้ชม ส่งดินให้ ลูกค้าครับว่าตรงนี้มึงน่ามาเกี่ยวข้าวดีเว้ย แต่ข้าวมันแห้งมากๆกันเนาะ ตรงนี้น่ามาตีป่าท่านผู้ชม เนี่ยน่ามาตีป่ามากเลย โอ้มันเป็นป่าเป็นธรรมชาติโคตรดีอะแมปเนี้ย โคตรชอบนะครับท่านผู้ชมเนี่ยนี่ครับแมปเป็นแบบนี้นะท่านผู้ชม โคตรชอบเลยโคตรชอบเลยเดี๋ยวไปเทดินสต็อก นะครับผม เทดินสต็อกไว้เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซอยนี้นะ มาเลยมาเลยน้องชายทำตามคอมเมนท์เดอะซีรีส์นะครับผม EP นี้นะท่านผู้ชมก็ใครขอมาก็ ขอมาได้เลยนะครับผมมาผิดทางนะเนี่ย รู้สึกว่าจะมาผิดทางนะครับเนี่ย โอ้โหผิดทางเฉยเลยว่ะ ไม่เป็นไร สวัสดีครับ อันนี้เป็นบ้านร้างหรือเปล่าอุ้ยชน นู่นนู่นนู่นที่เทเราอยู่ฝั่งนู่น เราต้องอ้อมไปทางไหนวะเนี่ย เอาเฮ้ยแล้วสมมุติผมจะไปฝั่งนู้นผมจะไปทางไหนวะท่านผู้ชม อ๋อมันมึนอะไรของมันวะเนี่ยเฮ้ย เอาแล้วผมจะอ้อมมาทางนี้ผมจะไปทางไหนอ่ะผมจะไปฝั่งนู้นอ่ะ คือเขายังไม่เกี่ยวข้าวออกเลยอ่ะ เอาไงดีวะเนี่ย โอ้โหนี่ทางมันอยู่ตรงนี้นี่ทางมันอยู่ตรงนี้ โอ้แสดงว่าทางมาได้ทางมาได้ โอ้นี่ไงนี่ไงเบียดมาเลยเนี่ยเบียดมาเลย เบียดนาข้าวมาเลยเนาะ ใครบอกให้มันหลงอ่ะ หลงซอยดิครับผม โอ้นี่ไงทางนี่ไงเออ นี่ไงมันเป็นทางอยู่นี่ไง จักกับใครเหยียบเนาะ แล้วก็มาทางนี้เฮ้ย เออมา เฮ้ยทำไมผ้าเต็นท์มันดูออกมาอย่างนั้นวะเนี่ย นี่เป็นไงที่เทดินของเราท่านผู้ชม อุ้ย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  อุ้ยเดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นวะเมื่อกี้ ออกดิออกดิ เอากล้องเฮ้ยกล้อง ตามไปดิกล้องเฮ้ยกล้อง กล้องไม่ตามอ่ะ เดี๋ยวกล้องไม่รักเราแล้วเหรอ กล้องไม่ตามเราไปเฉยเลยว่ะท่านผู้ชม โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะเทดินตรงนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคล็อกลูกเรียบร้อยถอยได้เลย คือมันหิวมันอากาศมันร้อนแล้วมันหิวน้ำมากครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็จะยกครับก็มันต้องไปกินน้ำบ่อยๆอ่ะท่านผู้ชม อัดเสร็จก็ต้องไปกินเลยนะครับ ดำเลยดำเลยดำลอย ทำไมดินไม่หกวะเนี่ยทำไมดินไม่ออกวะ เวลาเราจะถอยเราต้องพับบังฝุ่นใช่ไหมท่านผู้ชม เคยกหัวก็ได้ว่ะ อันนั้นคืออะไรวะไอ้ติ๊กไอ้แดงๆข้างล่างนั่นคืออะไรวะ เดี๋ยวลองไปดูดิ มันคืออะไรวะไอ้เนี้ยอันเนี้ย เทออกเลยเทออกเลย กูได้เยอะเหมือนกันเนี่ย มันได้เยอะกว่าที่มันอยู่ในรถอีกนะเนี่ย โอ้โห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 อ่ะ วันนี้เยอะจัดเลยว่ะท่านผู้ชม วันนี้น้องเขียวมานะครับท่านผู้ชมครับ หมดแล้ว นี่ นี่ เข้าตามตอกออกตามประตูนะครับผม เฮ้ย เฮ้ยชิบหายแล้วท่านผู้ชมชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เฮ้ยโอ้โหดำมันตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ ไม่ชิบหายแล้วเมื่อกี้มันติดว่ะ นี่ผม <laughs> เดี๋ยว ปล่อยขึ้นไปดัมแม่งเลยนี่เลยเดี๋ยวเอาใหม่ดิ เอาดัมหันหน้ามาฝั่งนี้ดิ หมดยังวะ เสียงอะไรวะบืดบืดบืดอยู่เนี่ย ดำเลยถอยกันไปดำอย่างนี้เลยถอยอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย <laughs> อย่างนี้เลยดำมันบนภูเขานี่เลย เป็นไงล่ะพอลงมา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  โอเควิดีโอนี้ก็ปิดไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับ สั่งดิน5เที่ยวนี้ก็เป็นเที่ยวที่5อีแล้วนะครับผม ก็ครบ5แล้วนะโอเคนะโอเคนะเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับขอมาได้เลยสวัสดีครับ